สวัสดีครับ วันนี้จะมาเฉลยข้อสอบ Pat1 มีนา 54 นะครับ โจทย์กำหนดว่าให้เส้นตรง x ลบ y บวก2เท่ากับ 0 ตัดกับวงกลม x กำลัง2บวก y กำลัง2บวก 6x ลบ 4y บวก4เท่ากับ 0 ที่จุด A และจุด B ถ้าคู่อันดับ AB เป็นจุดโฟกัสของพาราโบลาซึ่งมีเส้นตรง y เท่ากับ 2 เป็นแกนของพาราโบลา และพาราโบลานี้ผ่านจุด A และจุด B แล้ว A บวก B เท่ากับข้อใดต่อไปนี้ ข้อนี้นะครับสรุปก็คือเขาอยากหา A บวก B ซึ่ง A B A เล็ก B เล็กเป็นจุดโฟกัสของพาราโบลา ดังนั้นนั่นหมายความว่าเราควรจะหาสมการพาราโบลาให้ได้ แต่ทีนี้เนี่ยเขาบอกว่าพาราโบลาผ่านจุด A แล้วก็ผ่านจุด A จุด B ใหญ่ ซึ่งจุด A ใหญ่กับ B ใหญ่เนี่ยมันคือจุดที่เส้นตรงนี้ ตัดกับวงกลมนี้ ดังนั้นสิ่งที่พี่แบงค์คิดถึงคำว่าตัดกัน พี่แบงค์ก็จะต้องเลือกใช้เรื่องอะไรครับ ใช้เรื่องของการแก้ระบบสมการ เรามีสมการวงกลมกับสมการเส้นตรง สมการเส้นตรงคือ x ลบ y บวก2เท่ากับ0เป็นสมการที่1สมการวงกลมคือ x กำลัง2บวก y กำลัง2บวก 6x ลบ 4y บวก4เท่ากับ0เป็นสมการที่2ดังนั้นในที่นี้เนี่ยถ้าพี่แบงค์อยากจะแก้สมการจะแก้ยังไงดี โอเคพี่แบงค์บอกว่าถ้าจัดรูปนะแล้วเดี๋ยวเอาลงไปแทนค่าจากสมการที่1 x ก็มีค่าเท่ากับ y ลบ2นะครับ แต่ทีนี้เนี่ยถ้าพี่แบงค์ทำให้มันดูดีขึ้นหน่อยนะจริงๆแล้ววิธีนี้ เราจะทำยังไง คือเมื่อกี้มันก็ไม่ได้ผิดอะไรนะครับเพียงแต่ว่ามันยากในการคิดเลขมันจะต้องเอา y ลบ2ลงมาแทนที่นี้ลงมาแทนที่นี้ แต่ทีนี้ถ้าพี่แบงค์ลองจัดรูปดูก่อนนะครับ พี่แบงค์สังเกตเห็นว่า จัดรูปกำลังสองสมบูรณ์นะครับ แล้วก็บวก y กำลังสองลบ 4y เดี๋ยวเรามาเพิ่มพจน์ท้ายกัน ย้าย4ไปอีกข้างหนึ่งนะครับ เราจะเห็นได้ชัดเจนว่าตัวนี้ เอาตัวตรงกลางหาร2กำลัง2เพิ่มเข้าไป6หาร2ยกกำลัง2ก็เลยกลายเป็น9 4หาร2ยกกำลัง2ก็เลยกลายเป็น4ดังนั้นนั่นหมายความว่าพี่แบงค์จะต้องบวก9แล้วก็บวก4เข้าไปอีกด้านหนึ่งด้วย โอเคทีนี้เรามาจัดรูปกันต่อ เราเลยรู้ว่าตัวนี้คือ x บวก3ทั้งหมดยกกำลัง2บวกกับ y ลบ2ทั้งหมดยกกำลัง2มีค่าเท่ากับลบ4บวก4หายไปก็เลยมีค่าเท่ากับ9สังเกตไหมครับว่าสิ่งที่พี่แบงค์เห็นอยู่คือ y ลบ2เนี่ยมันมีค่าเป็น x แล้วตัวนี้มันก็มี y ลบ2อยู่พอดีเลย ดังนั้นถ้าพี่แบงค์หัดทำให้มันง่ายขึ้นแทนที่เมื่อกี้เราจะเอา x ตัวนี้เป็น y ลบ2ลงไปแทนค่า แต่คราวนี้พี่แบงค์แทน y ลบ2ตัวนี้ด้วย x แทน จะทำให้พี่แบงค์คิดเลขได้ง่ายขึ้นไหม มันก็ทำให้เราคิดเลขได้ง่ายขึ้นนะครับ โอเคไหม ตัวนี้ถ้ากระจายกำลังสองสมบูรณ์ออกมาให้เหมือนเดิมก็คือกลายเป็น x กำลังสองบวก 6x บวก9บวกกับ x กำลังสองมีค่าเท่ากับ9ย้าย9มาลบกับ9หายไป x กำลังสองกับ x กำลังสองรวมกันกลายเป็น 2x กำลังสอง ตัวนี้คือบวก 6x มีค่าเท่ากับ0แก้สมการยังไงครับ ดึง 2x ตัวร่วมออกตัวนี้ก็เลยเหลือ x บวก3เท่ากับ0ดังนั้นพี่แบงก์ก็เลยสามารถทราบค่าได้ว่า 2x มีค่าเท่ากับ0หรือไม่ก็ x บวก3เท่ากับ0ก็แปลว่า x เท่ากับ0หรือไม่ก็ x เท่ากับลบ3ทีนี้ถ้าอยากจะหาค่า y พี่แบงค์เอา x ตัวนี้กลับลงไปแทนในสมการที่3สมการที่3คืออันไหนเอ่ย ก็คือไอ้ x เท่ากับ y ลบ2ตัวนี้ครับ ถ้าเอา x เป็น0 0เท่ากับ y ลบ2แปลว่า y เดียวก็เท่ากับ2จริงไหมครับ แต่ถ้าเอา x ฝั่งซ้ายฝั่งขวามือลงไปแทนค่า ก็กลายเป็นลบ3เท่ากับ y ลบ2ลบ3แล้วย้าย2มาบวก y เดียวก็เท่ากับลบ1จริงไหมครับ ดังนั้นคู่อันดับที่เกิดขึ้นเนี่ยพี่แบงค์เลยบอกได้ว่ามันอยู่ที่จุดอะไรบ้าง ถ้า x เป็น0 y เป็น2ถ้า x เป็นลบ3 y เป็นลบ1โอเคพี่แบงค์มาลองพอดกราฟกัน0 2อยู่ตรงนี้ แล้วก็ลบ3ลบ1โดยประมาณนะครับคือตรงนี้ โอเคทีนี้ ก็หาจุดตัดได้ละว่าจุด A ใหญ่ B ใหญ่คืออะไร ทีนี้เขาบอกว่าพาราโบลาซึ่งมีเส้นตรง y เท่ากับ2เป็นแกนของพาราโบลา เส้นตรง y เท่ากับ2เป็นแกนของพาราโบลา คำว่าแกนของพาราโบลาก็คือแกนสมมาตรนะครับ เราบอกว่าเส้นนี้ y เท่ากับ2คุณสมบัติของแกนสมมาตร ปกติแล้วพาราโบลาใดๆก็ตาม แกนสมมาตรเนี่ยมันจะตัด ที่จุดอะไรเสมอครับ ที่จุดยอดเสมอเลยสังเกตไหมครับจะตัดที่จุด HK ทีนี้เราบอกว่าพาราโบลาในข้อนี้ แกนสมมาตรเป็นแนวนอน แปลว่าพาราโบลาเนี่ยก็ต้องเป็นแนวนอนด้วยถูกไหมครับ ซึ่งการที่เป็นพาราโบลาแนวนอนแล้วจุดตัดเนี่ยอยู่ที่ เห็นไหมครับมันตัดที่จุดนี้พอดีเลย เพราะว่า โจทย์บอกมาว่าพาราโบลาผ่านจุด A แล้วก็ผ่านจุด B ในที่นี้พี่แบงค์ไม่รู้นะว่า A กับ B อันไหนคืออันไหน พี่แบงค์ลองใส่ตัว A กับตัว B ลงไป ดังนั้นพาราโบลาที่พี่แบงค์เกิดขึ้นมันน่าจะเป็นพาราโบลาแนวนี้ปะครับแล้วจุด A ก็กลายเป็นจุดยอดพอดีเลย จริงไหมโอเคน่าจะเป็นรูปนี้ ทำไมพี่แบงค์บอกว่ามีคนถามพี่แบงค์ว่าทำไมไม่หันไปอีกด้านหนึ่งล่ะ ทำไมไม่หันไปด้านนี้ ก็ถ้าหันไปเปิดขวาครับมันจะผ่านจุด B จุดนี้ไหม มันก็จะไม่ผ่านถูกไหมครับดังนั้นพี่แบงค์ก็เลยรู้ว่าพาราโบลาตัวนี้ต้องเป็นพาราโบลาเปิดซ้ายแน่นอน โดย HK อยู่ที่ 0 2 ยังจำ pattern พาราโบลาแนวนอนได้ไหม พาราโบลาแนวนอน คือ x ลบ h ทั้งหมดยกกำลัง2เท่ากับ 4c y ลบ k กับ y ลบ k ทั้งหมดยกกำลัง2เท่ากับ 4c x ลบ h มันคือตัวไหนอะครับพาราโบลามี2แนว เราท่องกันว่าใครกำลังหนึ่งอยู่แนวนั้นโอบแนวนั้น ดังนั้นตอนนี้มันเหมือนกับเป็นแนวนอนมันโอบแกน x แปลว่าพี่แบงค์จะต้องใช้ pattern ที่2ถูกไหมครับ ดังนั้นข้อนี้พี่แบงค์ก็รู้ละพาราโบลาของพี่แบงค์ต้องใช้ pattern นี้ในการใส่ HK อยู่ที่ 0 2 แปลว่า K คือ 2 H คือ 0 ประเด็นก็คือยังไม่รู้ตัว C แต่เรารู้ว่ามันผ่านจุดลบ3ลบ1ถ้าพี่แบงค์เอาจุดลบ3ลบ1ลงไปแทนค่า มันจะกลายเป็นลบ1ลบกับ3ขอโทษครับลบ1ลบกับ2ทั้งหมดยกกำลัง2มีค่าเท่ากับ 4c ลบ3ลบกับ0ฝั่งนี้ลบ1ลบ2ก็คือลบ3ยกกำลัง2มีค่าเท่ากับ 4c คูณกับลบ3แปลว่า ฝั่งขวามือคือลบ 12c ฝั่งซ้ายมือคือ9 c เดียวก็เลยมีค่าเท่ากับ9ส่วนลบ12ถ้าพี่แบงค์ย้ายลบ12มาหาร ตัดเลขเป็นเศษส่วนอย่างต่ำด้วยแม่3 c เดียวก็เลยได้ลบ3ส่วน4โจทย์ถามหาจุดโฟกัสถูกไหมครับ ดังนั้น จุดโฟกัสมันจะต้องกระเถิบมา c หน่วย กระเถิบเข้าไปในส่วนโค้งมา c หน่วย เมื่อกี้เราบอกว่า c คือ3ส่วน4ลบ3ส่วน4ถ้ากระเถิบมา3ส่วน4แปลว่าจุดนี้ก็คือจุดลบ3ส่วน4 2ถูกไหมครับนี่คือโฟกัส โอเค เรารู้แล้วว่าจุดโฟกัสคือลบ3ส่วน4 2ทีนี้โจทย์ถามหาว่า a บวก b คือเท่าไหร่ จุดโฟกัสคือลบ3ส่วน4 2เปรียบเทียบกับตัว a b a ก็คือลบ3ส่วน4 b ก็คือ2เอามาบวกกันก็กลายเป็นลบ3ส่วน4บวก2ทำคอรนอขึ้นมาก็กลายเป็นลบ3บวก8ส่วน4หรือก็คือ5ส่วน4นั่นเองดังนั้นคำตอบข้อนี้ตอบช้อย4ครับ อย่าลืมเรื่องของการวิเคราะห์จุดยอดกับแกนพาราโบลานะครับมันจะต้องตัดกันที่จุด ยอดพอดี โอเคนะครับถ้าใครตีปัญหา ตีโจทย์ตัวนี้ไม่ได้เนี่ยจะไม่รู้เลยว่า02คือ HK แล้วมันก็จะติดไปเรื่อยๆ โอเคนะครับ